ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า อลังสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ผู้ที่มีความสามารถ ทำประโยชน์ตน ได้แล้วก็ทำประโยชน์ให้ ผู้อื่นได้ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ประกอบด้วยธรรมหกประการ เป็นผู้มี ความสามารถสำหรับตนเอง และความสามารถสำหรับ ผู้อื่น ในข้อความที่ว่ามีความสามารถสำหรับตนเองและสำหรับผู้อื่นนั้นก็คือ สามารถที่จะปฏิบัติเกื้อกูลตนเองก็ได้ เกื้อกูลต่อผู้อื่นก็ได้ ผู้ที่มีความสามารถ สำหรับตนเองและผู้อื่นได้เนี่ย ก็คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ นั่นก็คือหนึ่ง ใคร่ครวญ ได้เร็วใน กุศลธรรมทั้งหลาย คำว่าที่สามารถใคร่ครวญได้เร็วในกุศลธรรมทั้งหลายนั่นก็คือ หมายถึงว่า ใคร่ครวญในขันธ์ธาตุอายตนะ ก็สามารถที่มีความเข้าใจได้อย่างรวดเร็วฉับพลัน ในสูตรนี้ก็มุ่งหมายเอาถึงสมถะและก็วิปัสสนา ในประการที่สอง ทรงจำธรรมที่ฟัง แล้วเอาไว้ได้ ในประการที่สามพิจารณาเนื้อความแห่งธรรมที่ ได้จำเอาไว้ได้ ในประการที่สี่รู้อรรถรู้ธรรมแล้ว ก็ปฏิบัติตามธรรมให้สมควรแก่ธรรมที่ ได้ ฟังเอาไว้จำเอาไว้ใคร่ครวญเอาไว้ ตามอรรถตามธรรม มาประพฤติปฏิบัติได้ ในประการที่ห้ามีวาจางาม เจรจาถ้อยคำไพเราะประกอบด้วย วาจาของชาวเมืองที่สละสลวยไม่หยาบคาย ให้ มีความหมายรู้ความหมายได้ ในประการที่หกชี้แจงให้เพื่อน พรหมจารี เห็นชัด ชวนใจให้ อยากที่จะรับเอาไปประพฤติปฏิบัติ เร้าใจให้มีความอาถรรพ์ ปลอบชโลมใจให้ มีความ สดชื่นร่าเริง อันนี้เป็นข้อธรรมที่ ผู้ที่นำไปประพฤติปฏิบัติก็สามารถทำประโยชน์ให้กับตนเองแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ และนี่ก็เป็นข้อธรรมที่มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายอัตตกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสามข้อที่หกสิบสองหน้าที่สามร้อยห้าสิบเจ็ด พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่เพื่อให้ เป็นประโยชน์ต่อญาติโยมได้นำเอาไปประพฤติปฏิบัติเพื่อชีวิต ของผู้ประพฤติปฏิบัตินั่นเองเจริญพร